วันนี้มาเยี่ยมสวนใหม่ของตู้อภิสิทธิ์นะครับ แต่ว่าอันนี้สวนเดิม สวนเดิมปลูกได้ 7 เดือนนะครับ น่าจะเข้าเดือนที่ 8 แล้ว สวนเดิมปลูกเพิ่มอีก 14 ไร่นะครับ 14 ไร่ อันนี้ปลูกไว้ 200 ต้นนะครับ บ้านห้วยทรายนะครับ ดูเอานะครับ 7 เดือนนะครับผม ป๊าดโถ มันใหญ่กะด้อกะเดี้ย <laughs>
โอ้ย ลงไปทางบน ลงไปทางพุ้น
14 ไร่ ลง 400 ต้นแล้วหวา 400 ต้นเนาะ เอาอีก 1,000 ต้น กำลังปลูกเรื่อยๆ นะครับ ทยอยปลูก ปลูกครั้งเดียวไม่ได้นะครับ นี่ ดูให้ดูสวนนะครับ 7 เดือนนะครับ 7 เดือนน่าจะเข้าเดือนที่ 8 อันนี้เก็บใบแก่ออกเลยนะ <laughs> นี่ครับ ดู อันนี้แม่นหยังเนี่ย
อันนี้พันธุ์พิเศษ
อันนี้พันธุ์พิเศษบ่เนี่ย
<laughs> ต้นกล้วยนั่นเอง
โกโก้บ่
ไอ้นั่นนะ
ต้นโกโก้บ่
กระท่อมด่าง
เออ
พันธุ์กระท่อมด่าง
ดูครับ ดู บ่ธรรมดา
เบิ่งเอา
ปัดโธ่ ปัดโธ่ สูตรเพิ่นนะ นี่ครับ ดูหลุม ดูหลุมนะครับ ดู
ลงไปพุ้นให้คัก
เห็นไหม
โอ้ ตัวแต่งใหม่นี่หลุมบ่ต้องห่วง
นี่ต้องแต่งหลุม